ผมก็เพิ่งกลับจากการไปออกบูธในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลมหาชัย ผมก็ได้รวบรวมเงินจากการขายของนะครับ เป็นจำนวนเงิน หกพัน บาทนะครับ คืนแม่ปูนานะครับ ในครั้งแรก ตอนนี้ผมก็ได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษแม่ปูนาด้วยนะครับ ขอโทษครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักห้าทุ่มครึ่งได้แล้วนะครับ ผมก็เพิ่งกลับจากการไปออกบูธในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลมหาชัย วันนี้นะครับ ผมได้ขายของมาสองวันแล้วนะครับ สำหรับงานนี้ ผมก็ได้รวบรวมเงินจากการขายของนะครับ เป็นจำนวนเงิน หกพัน บาทนะครับ คืนแม่ปูนานะครับ ในครั้งแรก ตอนนี้ผมก็ได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษแม่ปูนาด้วยนะครับ ขอโทษครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลมหาชัยครับ ผมขายของมาได้สี่วันแล้วนะครับ แล้วก็ขายดีมากๆเลย ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจ แวะมาอุดหนุนผม ผมซาบซึ้งมากๆนะครับ ที่ทุกท่านยังเมตตาผมอยู่ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจากหัวใจเลยครับ แต่ว่าต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้สินค้าผมอาจจะมีไม่พอให้ท่านได้ซื้อกัน เพราะว่าทุนผมอาจจะยังมีไม่เยอะ แต่หลังจากที่ทุกท่านมาอุดหนุนผมทุกวันนะครับ สี่วันที่ผ่านมาทำให้ผมเริ่มมีเงินนะครับ ในการที่จะซื้อของนำมาขายให้กับทุกๆท่านแล้วนะครับ และที่สำคัญครับ ผมก็เริ่มที่จะมีเงินทุนนะครับ ในการคืนแม่ปูนาแล้วนะครับผมนะฮะ ก็มาจากเงินที่ทุกท่านอุดหนุนผมเนี่ยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณอีกทีครับ ผมได้คืนเงินแม่ปูนาทุกวันนะครับ รวมถึงวันนี้ด้วยนะครับผม แล้วผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ว่าในวันพรุ่งนี้และวันต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะไปขายของปกติที่เซ็นทรัลมหาชัย อย่าลืมนะครับ ไปให้กำลังใจผมกันเยอะๆนะครับ และพรุ่งนี้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ